เช้าค่ะ เช้าวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พ่อดื่มนมตอนเช้าค่ะ เฮ้ เอ้ย พ่อแข็งแรงขึ้นนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ อุ๊ย เมื่อกี้ อุบิเหตุปกกระเด้ง โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตก หลุดออกมาจากขาตั้งกล้อง <laughs> เราดูเบื้องหลังพ่อก่อนนะ ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ สั่นสะเทือนนิดหน่อยนะคะ มันกระเด้งออกมา เออหล่นอีกแล้ว ว้าย ว้าย ลื่น กระเด้ง เอา เอา โอ้ย โอ้ย ดีนะ อยู่ตรงที่นอน ดูด้านข้างพ่อไปก่อนนะคะ อุบิเหตุ ขาตั้งกล้องลื่น เนี่ย อันเนี้ยมันหล่นลง มันหลุดออกมา เหล็กมันง้างออก ลวดมันง้างออกมา ขอใส่อีกทีหนึ่งนะคะ อุ๊ย แม่มาแล้ว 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 <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อกินโอวัลติน เนี่ยแม่เอากล้วยหอมไปกินดิพ่อไม่กิน กล้วยหอมอะถุงนั้นอะ งอมแล้ว เนี่ยถุงนั้นน่ะกล้วยหอม มีมี ห้าหกลูก อุ้ยลื่น โอ้ยรอบนี้อุบิเหตุเยอะจังจอดับจอดับ <laughs> แม่หันมามอง ขาตั้งกล้องมันกระเด้งดึงดังดึงดัง
มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตนา สวัสดีครับพ่อจ๋า คุณกิตนาบอกสวัสดีครับ
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> จะสั่นสะเทือนหน่อยเพราะว่าตั้งขาตั้งกล้องไม่ได้นะคะ มันหลุดออกจากขา
อืม อืม แพงอะไรเยอะ
อื
มันตัวมัน
ม อะไรนะพ่อ
แพงอะไรเยอะไว้ก่อน เราจะไปกินข้างนอก
คุณกิตนาแฟมิลี่สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวตั้งใหม่ ค่ะตั้งไอ้ตรงเหล็กนี้มันลื่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ้าว เนี่ยมันหลุดออกมา อ๋อ มันไม่มีไอ้นี่ แผ่นยางมันหลุดไป พ่อจ๋าหันหน้ามาหน่อย อืม ชี้สองนิ้ว เอ๊ะกันเหรอ ต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวกล้องมันกระเด้ง เอาหนังยางมารัดไว้
น้ำเยอะ
อืม อย่ากินเยอะ เอ้ย เออ กิน กินไป
ก็เจอลงเยอะ
เมื่อวานช่วงเช้านี้กินไปสองขวดเต็มๆเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ลื่น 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 เอาแต่ต้องใช้มือจับอย่างเดียวแล้วเนี่ย
มองได้
เออ เออ ขาตั้งกล้อง ไอ้ตรงเนี้ยมัน
มันมอง
ไอ้ตรงเนี้ย
แล้วเราเทมองไม่เห็น
แผ่นยางตรงเนี้ย มันหลุดไป เนี่ย
อืม
พอ พอใส่เข้าไปแล้วมันจะลื่น เนี่ย ต้องหาแผ่นยางมาแปะ พ่อกินโอวัลตินเสร็จแล้ว อืม เอ็งหน้าดิ <laughs> กินนมเสร็จแล้ว แล้วก็กินกล้วยหนึ่งลูก อ่า